วันนี้มาดูกันนะครับ ยาสามัญประจำเล้าไก่นะครับ ทั้งกลุ่มที่เป็นวิตามินนะครับ แล้วก็กลุ่มที่เป็นยาปฏิชีวนะนะครับ ก็ผมจะรวมๆไว้สำหรับยาที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ยาที่ปลอดภัยนะครับ กับไก่แจ้นะครับ เพราะว่าใช้จริงนะครับ โดยสัตวแพทย์และสัตวบาลนะครับ วันนี้มาแนะนำการใช้ยานะครับ แล้วก็มาดูกันว่ามียาอะไรบ้างนะครับ พูดถึงเรื่องของยาวิตามินนะครับ แล้วก็พวกยาฆ่าเชื้อนะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับฟาร์มไก่แจ้ วันนี้เห็นตั้งอยู่หลายๆอย่างนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังว่าอย่างไหนแบบไหนใช้อย่างไรนะครับ ควรที่จะมีติดบ้านไว้นะครับ เมื่อยามจำเป็นนะครับ เพราะว่าการป้องกันโรคนะครับ ดีกว่าการที่เรามาตามรักษานะครับ เดี๋ยวเราจะไปทีละอย่างเลยนะครับ เพื่อจะได้ให้เข้าใจง่ายกันนะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยผมจะแยกเป็นกลุ่มเลยนะครับ กลุ่มนี้คือกลุ่มวิตามินบำรุงนะครับ กลุ่มยาและก็พวกยาปฏิชีวนะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของยาฆ่าเชื้อโรงเรือนนะครับ ส่วนพวกนี้กำจัดหมัดไรนะครับ แล้วก็เป็นแชมพูอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ทีละอย่างกันเพื่อความเข้าใจง่ายๆครับ กลุ่มแรกเลยครับ กลุ่มวิตามินบำรุงนะครับ ที่เราเห็นบ่อยๆกัน มากที่สุดเลยก็คือนี่ครับ Bio B12 นะครับ ก็คือไอตัววิตามินที่เป็นผงนะครับ ใส่น้ำในกระปุกให้ลูกไก่กินนะครับ วิตามินน้ำแดงนั่นเองนะครับ ที่เรียกกันทั่วๆไป ไอตัว Bio B12 นี้ก็คือ หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านขายยาสัตว์ชั้นนำนะครับ แล้วก็คลินิกสัตวแพทย์ต่างๆก็มีจำหน่ายนะครับ ถ้าเขารักษาพวก สัตว์ปีกด้วยนะครับ Bio B12 ช่วยให้คลายเครียดนะครับ ป้องกันหวัดนะครับตัวนี้ดีมากสำหรับไก่ที่เดินทาง หรือว่าจะย้ายบ้านไก่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ให้ไก่กินนะครับ ผู้ที่เป็นผู้ซื้อนะครับ เวลาเรารับไก่มาแล้วเราก็สามารถผสม Bio B12 นะครับ ให้ไก่กินนะครับ มันจะช่วยลดของความเครียดลงได้นะครับ แล้วก็ป้องกันสัตว์ป่วยนะครับ จะเก่งในเรื่องของพวก โรคหวัดนะครับ โรคทางเดินหายใจตัวนี้ แต่ว่าไม่ใช่ยารักษานะครับ ควรให้กินป้องกันจะดีกว่า การให้ผสมน้ำนะครับ ในกระปุกหนึ่งก็ให้เป็นสีชมพูนะครับ ไม่ต้องเข้มมากนะครับ แต่ตัวนี้มันจะมีข้อเสียหน่อยก็คือเวลาผสมแล้วเราควรให้กินให้หมดภายใน1วัน ถ้าไม่หมดภายใน1วันนะครับ น้ำจะเริ่มเสียนะครับ ในกระปุกก็จะเริ่มเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ แล้วก็จะเริ่ม มีกลิ่นบูดนะครับ ถ้าไก่ไปกินอาจจะท้องเสียได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังในการใช้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วนะครับไม่ต้องให้ตลอดนะครับสำหรับไบโอ B12 ไม่ว่าจะเป็นไก่รุ่นเล็กหรือว่าไก่พ่อแม่พันธุ์นะครับ บางฟาร์มให้ตลอดเลยข้อเสียก็คือจำเป็นต้องมาเปลี่ยนน้ำให้ใหม่อยู่เสมอนะครับ ไม่งั้นวิตามินมันก็เปล่าประโยชน์นะครับ ถูกทำลายไปเนาะ ไม่จำเป็นต้องให้บ่อยนะครับ สัปดาห์ละ1ครั้งก็ได้นะครับ ถ้าอยากบำรุงหรือว่าอยากให้พ่อแม่พันธุ์สดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับ ก็ไม่ต้องให้บ่อยอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้นะครับคาโตซานนะครับ เป็นวิตามินรวมชนิดฉีดนะครับ วิตามินรวมชนิดฉีดตัวนี้ ใช้บำรุงพ่อแม่พันธุ์นะครับ ฉีดในไก่โตนะครับ 0.3 ถึง 0.5 ซีซีนะครับ หรือว่าไก่อายุ 3 เดือนขึ้นไปนะครับ ก็ฉีดได้นะครับ ดูกล้ามเนื้อหน้าอกเขาด้วยนะครับ ถ้ากล้ามเนื้อหน้าอกมีน้อยนะครับ ไม่ควรใช้ยาชนิดฉีดนะครับ ให้กินยาที่เป็นพวกกลุ่มวิตามินจะดีกว่านะครับ คาโตซานนี่เหมาะใช้ในพ่อแม่พันธุ์นะครับ ข้อแนะนำการใช้ก็คือ 0.3 ถึง 0.5 ซีซีนะครับ เข้ากล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ ซึ่ง 0.3 ถึง 0.5 ซีซีนะครับ ควรให้สัปดาห์ละ1ครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้อยู่ตลอดหรือว่าฉีดบ่อยครั้ง เพราะว่าการที่ให้เยอะๆเนี่ยนะครับ ร่างกายเขาจะ ไม่สร้างเองนะครับ คือเขาจะรอตัวยาอย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็ให้ในระดับที่พอเหมาะนะครับ ไม่ต้องไปให้เยอะนะครับ ถ้า ต้องการฟื้นฟู ร่างกายนะครับ ไก่ถ่ายขนนะครับ อยู่ในช่วงถ่ายขนบำรุงแม่พันธุ์หลังจากให้ไข่ไปนะครับ หรือว่าพ่อแม่พันธุ์เพิ่งจะเข้าคู่นะครับ หลังจากผัดขนเนี่ย เราก็ฉีดคาโตซานช่วยได้นะครับ จะกระปี้กระเป๋าขึ้นมานะครับ หน้าตาแดงสดใสนะครับ แล้วก็บำรุงน้ำเชื้อด้วยนะครับ ตัวเมียก็บำรุงระบบสืบพันธุ์ให้ไข่ดีนะครับ เวลาเราใช้พวกยาฉีดนะครับ เราก็จำเป็นต้องมีสลิงนะครับ สลิงแล้วก็ หัวเข็มนะครับใช้เบอร์ 23 ก็พอนะครับ เข็มเล็ก เนาะสลิงก็ประมาณ1 cc นะครับ 1 ml เนี่ยนะครับ เพราะว่าเราฉีดครั้งละ 0.5 นี่ก็เต็มที่แล้วนะครับสำหรับไก่แจ้เนาะก็ มีติดบ้านไว้นะครับ ทั้งยาฉีดแล้วก็พวกสลิงนะครับ คาโตซานตัวนี้ เป็นยาบำรุงนะครับ เป็นยาบำรุงสำหรับฉีดพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับ ก็เป็นยาที่ดีมาก ทั้งไก่และก็สัตว์ชนิดอื่นๆนะครับ ในกลุ่มบำรุงนะครับ ตัวต่อไปนี่ทวีชัยนะครับ ตัวต่อไปทวีชัยนี่ก็เป็นยาลูกกรที่กินดีเหมือนกันนะครับ ก็บำรุงกำลังนะครับ แล้วก็ให้ไก่แบบ กระปี้กระเป๋ากระตุ้นการกินตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ ป้อนวันละ วันละลูกกรก็ได้ก่อนตากแดดนะครับตัวนี้กินบ่อยๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าส่วนผสมเขาก็ ไม่ได้มีอันตรายอะไร นะครับ กินแล้วก็รู้สึกว่าหน้าแดงคึกคักดีครับตัวนี้ เรนโบว์ครับเรนโบว์นี่ก็ราคาถูกหาได้ง่ายนะครับ ก็ไก่แจ้ก็กินดีเหมือนกันนะครับวันละเม็ดป้อนก่อนตากแดดก็ได้นะครับจริงๆเวลาใช้กลุ่มวิตามินพวกนี้ผมแนะนำว่าอย่าใช้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะครับมันจะทำให้ร่างกายเขา ไม่พยายามที่จะสร้างมาเองนะครับฉะนั้นแล้วเราควรมีระยะหยุดยานะครับ สัปดาห์หนึ่งให้ 2-3 ครั้งก็ได้นะครับก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไก่ประกวดไก่ที่อยากฟื้นฟูหรือว่าให้เห็นความคึกคักที่ชัดเจนนะครับ สัปดาห์เดียวเห็นผลนะครับในกลุ่มวิตามินบำรุงต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันตับปลานะครับยี่ห้อที่หาได้ ทั่วๆไปนะครับแล้วก็หาซื้อกันง่ายนะครับน้ำมันตับปลาพวกนี้จะเป็นในรูปแบบซอฟต์เจลนะครับเป็นนิ่มๆเนาะไก่ก็สามารถป้อนลงไปได้ทั้งเม็ดแต่ว่าแนะนำอายุ3เดือนขึ้นไปนะครับเพราะว่า มันจะกลืนง่ายกว่านะครับลูกไก่ก็ ไปใช้กลุ่มวิตามินบำรุงชนิดอื่นเอานะครับที่เป็นละลายน้ำจะดีกว่าแบบเม็ดเพราะว่าเม็ดมันค่อนข้างใหญ่เหมาะกับไก่โตนะครับตัวนี้ป้อนก่อนตากแดดนะครับเห็นผลดีชัดเจนนะครับ หน้าแดงอะไรดีนะครับแต่ว่าพวกนี้นะครับเวลาใช้ไปนานๆแล้ว ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับแนะนำให้มีระยะหยุดยาด้วยนะครับสัปดาห์หนึ่งป้อน 2-3 ครั้งก็เพียงพอ นะครับน้ำมันปลา ตัวนี้เป็นน้ำมันปลานะครับนำเข้าจากไอร์แลนด์นะครับตัวนี้ เป็น fish oil นะครับที่สกัดโดยที่ไม่มี เขาเรียกว่าสารเบนซินนะครับตัวนี้ เวลามันสกัดแล้วมันจะต่างจากน้ำมันตับปลาก็คือ สารตกค้างต่างๆมันจะน้อยกว่านะครับ แล้วตัวนี้นะครับก็ในกลุ่มของพวกน้ำมันปลาน้ำมันตับปลาก็บำรุงขนอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับนำเข้าจากไอร์แลนด์นะครับได้มาตรฐาน GMP นะครับ บรรจุกล่องหนึ่งเนี่ย100แคปซูลนะครับอยู่ในรูปแบบของแพ็กเกจแบบนี้นะครับอยู่ในแผงฟอยล์อย่างดีเลยนะครับคืออันตัวเนี้ยมันจะไม่ได้อยู่ในแผงฟอยล์นะครับแล้วมันก็จะพอเปิดปุ๊บถ้าเราเป็นฟาร์มเล็กๆอย่างเงี้ยขวดใหญ่เราเปิดมาปุ๊บมันก็ใช้ไม่ทันนะครับเสื่อมคุณภาพไวกว่านะครับอย่างนี้มันเป็นแผงฟอยล์นะครับ เราแกะใช้นะครับข้างในเม็ดอื่นๆก็ยังไม่โดนลมไม่โดนแดดนะครับเก็บให้พ้นจากแสงแดดนะครับพวกนี้ในกลุ่มวิตามินทุกอย่างนะครับเก็บให้พ้นจากแสงแดดแล้วก็อยู่ในอุณหภูมิที่พอเหมาะนะครับจะทำให้ได้วิตามินที่มีคุณภาพอยู่เสมอนะครับตัวนี้ผมชอบใช้เพราะว่ามันใช้ง่ายแล้วก็เห็นผลชัดเจนนะครับไม่มีสารตกค้างนะครับ ในเรื่องของบำรุงขนบำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับช่วยในเรื่องของข้อต่อนะครับในเรื่องของ ลดการอักเสบต่างๆเนี่ยตัวนี้จะใช้ดีมากนะครับ ก็ให้ไปเลือกกันเอาในกลุ่มของยาบำรุงนะครับ ผมก็แนะนำในยาที่ผมได้ใช้มานะครับสำหรับไก่แจ้ในฟาร์มนะครับ ตัวต่างๆเหล่านี้ ใช้ดีทุกตัวนะครับ ก็ไปเลือกเอาว่าเพราะว่าแต่ละพื้นที่มันมีไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละจังหวัดก็มียาแตกต่างกันไปนะครับ กลุ่มต่อไปเป็นยา ตัวนี้เป็นซันฟานะครับ ตัวนี้เป็นสเปนาโนนะครับ ตัวนี้เป็นออกซิคลีนนะครับ ตัวนี้เป็นยาหลักเลยอะในกลุ่มยาผมเอามาที่ออกซิคลีนก่อนเนาะออกซิคลีนนี้สื่อเขาเป็นน้ำมันนะครับ สื่อของยาเป็นน้ำมัน ต่างจากคาโตซานเป็นยาฉีดเหมือนกันนะครับ คาโตซานนี้สื่อเขาเป็นน้ำนะครับ แล้วก็ออกซิคลีนสื่อเขาเป็นน้ำมันนะครับ ฉะนั้นเวลาฉีดนะครับ ให้ระวังให้ดูไก่เราด้วยว่ามีกล้ามเนื้อหน้าอกไหม ถ้าไก่กล้ามเนื้อหน้าอกลีบแล้วเราไปฉีดพวกออกซิคลีนเข้าไปนะครับ มันเกิดแผลช้ำได้นะครับ แล้วก็การให้พวกออกซิคลีนนะครับ หรือยาปฏิชีวนะนะครับจำเป็นต้องให้ 3-5 วันนะครับ ดูกลุ่มอาการด้วยอย่างออกซิคลีนนะครับ กลุ่มของพวก ที่มีอาการทางเดินหายใจนะครับหลอดลมอักเสบหรือว่า จากหวัดอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถให้ออกซิคลีนได้ ถ้าเป็นไก่ใหญ่นะครับ 0.5 0.3 ถึง 0.5 ซีซีนะครับ เข้ากล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ ไม่จำเป็นต้องไป dilute โดยการผสมน้ำเกลือนะครับ หลายคนบอกว่าไป dilute ผสมน้ำเกลือไม่ต้องนะครับ เพราะว่าสื่อเขาเป็นน้ำมันนะครับ ไม่สามารถผสมกับน้ำเกลือได้นะครับ มันยิ่งจะทำให้การดูดซึมลำบากไปใหญ่กว่าเดิมนะครับ แล้วก็ เวลาเข้าไปที่กล้ามเนื้อหน้าอกไก่แล้วเนี่ย มันจะเกิด การระคายเคืองมากกว่าเดิมด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วฉีดแบบนี้นะครับ ให้ได้ตำแหน่งและก็ให้ได้ความลึกที่เหมาะสมนะครับ มันจะไม่ก่อให้เกิดอันตราย เวลาเราฉีดนะครับ อย่าง 3 ครั้ง ต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะครับ วันแรกเราฉีดข้างขวา วันที่2เราฉีดข้างซ้ายอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ขยับตำแหน่งไปนะครับ อย่าซ้ำตำแหน่งเดิม เพราะว่าไก่แจ้มันตัวเล็กนะครับ กล้ามเนื้อมันก็จะมีบริเวณหน้าอกนั่นแหละนะครับ ถ้าตัวไหนกล้ามเนื้อน้อยนะครับ มันจะมีออกซี่ที่เป็นแบบผงนะครับ แต่ว่ามันจะนิยมใช้ในไก่เล็กมากกว่าไก่ที่โตแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องดูไก่ด้วยว่า1แยกให้ออกว่าป่วยเป็นโรคระบบทางเดินหายใจหรือทางเดินอาหารก่อนนะครับ แล้วค่อยมาพิจารณาใช้ยาในกลุ่มพวกนี้ออกซี่จะใช้ดีในเรื่องของทางเดินหายใจ เป็นหวัดหลอดลมอักเสบอะไรพวกนี้จะใช้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับซัลฟาเมตซัลฟาเมตคือกลุ่มของยาซัลฟาจะมีขวดเล็กขวดใหญ่ ขวดเล็กขวดใหญ่นะครับก็ถ้าขวดใหญ่ถ้าฟาร์มไหนอย่างไก่หลายๆตัวนะครับอย่างที่ฟาร์มเราก็จะใช้ขวดใหญ่ไป อย่างฟาร์มเล็กๆที่ไก่ไม่เยอะก็แนะนำให้ใช้ขวดเล็กนะครับ1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะครับน้ำกระปุกหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เอาไปดูดผสมให้ไก่กินนะครับเปลี่ยนวันละครั้งนะครับเวลาผสมยาแล้วให้ผสมใหม่เสมอนะครับ เก็บให้พ้นแสงแดดนะครับอุณหภูมิที่เหมาะสมด้วยนะครับจะได้คุณภาพยาที่ดีนะครับ ซัลฟาเมตนี้จะครอบคลุมในเรื่องของทางเดินอาหารนะครับพวกโรคบิด นะครับอึเป็นเลือดนะครับขี้เขียวขี้ขาวซัลฟาเมตนี้ใช้ดีนะครับตัวต่อไปนี้สเปนาโนนะครับสเปนาโนนี้ใช้สำหรับพ่นแผลนะครับกรณีมีแผลนะครับไก่หลุดไปตีกันอะไรอย่างนี้สามารถพ่นไปได้เลยไม่เป็นอันตรายนะครับตัวนี้ ฟามินตัวนี้จะเป็นยาถ่ายพยาธินะครับยาถ่ายพยาธิสำหรับไก่นะครับ ก็สามารถใช้ผสมน้ำให้ไก่กินเพื่อถ่ายพยาธิได้วิธีใช้อยู่ด้านหลังนะครับสำหรับตัวฟามินนะ ตัวนี้เทราไมซินสำหรับไก่ที่มีปัญหาเรื่องดวงตาเจ็บตานะครับแต่ว่าเราต้องดูก่อนนะครับ ต้องดูก่อนถ้าเราดูไม่เป็นว่ามันเจ็บตาจากอะไรเพราะว่าโรคหวัดมันจะมีหวัดหน้าบวมหวัดขึ้นตาแยกขึ้นไปอีกนะครับถ้าเจ็บตาจากพวกนั้นเราจำเป็นต้องให้ยากลุ่มออกซี่เพื่อให้เขา หายป่วยในจุดนั้นก่อนแล้วเรื่องของตาเขาจะค่อยๆทุเลาลงนะครับหรือใช้ควบคู่กันเทอราไมซินนี้จะดีในเรื่องของเจ็บตา แต่ว่าถ้ามันไปชนกรงหรือว่าไปชนลวดอะไรอย่างเงี้ยทาได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องฉีดยาก็ได้นะครับก็ป้าย เช้าเย็นก็ได้นะครับเวลาไก่มีปัญหามีแผลที่ กระจกตาหรือว่ามี ตาเป็นฝ้าอะไรอย่างนี้นะครับให้รีบป้ายเลยนะครับเช้าเย็นนะครับ 3-5 วันก็เห็นผลดีชัดเจนนะครับ สำหรับพวกนี้เนาะ อันต่อไปนะครับเป็นยาฆ่าเชื้อนะครับตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับเป็นของไทยเรานี่แหละนะครับ ฆ่าเชื้อพ่นในโรงเรือนนะครับแต่ตัวนี้ของไวรัสโซลี่นะครับของนำเข้านะครับ ตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ที่ฟาร์มเราก็ใช้ตัวนี้นะครับได้มาตรฐาน GMP นะครับ Certificate มา ISO 9001 นะครับ 2015 เนาะ ตัวนี้ก็ใช้พ่นโรงเรือนนะครับไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับ มีสีเป็นสีน้ำตาลคล้ายๆพวกกากน้ำตาลนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะครับตัวนี้ก็ใช้ดีอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นแป้ง TikTok แป้ง TikTok นี้ใช้ดีในกลุ่มของกำจัดไรนะครับเทลงไปเลยนะครับใช้ดีมากนะครับ เทลงไปเลยนะครับ 1-2 วันมันก็ร่วงตายแล้วนะครับพวกไรแต่ว่าจะกำจัดไข่ไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับกำจัดตัวไรพอได้นะครับแต่ว่ามันก็ยังกลับมาเป็นอีกเพราะว่ายังมีไข่ไรอยู่ในกรงหรือว่าอยู่ในอะไรแนะนำให้ทำความสะอาดกรงแล้วก็พ่นพวกยาฆ่าแมลงด้วยนะครับพวกกลุ่มอะมิทาสอะไรพวกนี้ก็จะใช้ดีนะครับสำหรับยาพ่นเนาะ ตัวนี้เป็นแชมพูฟอกขาวไก่แจ้นะครับตกตะกอนนี่ไม่มีปัญหาในประสิทธิภาพนะครับเขย่าได้เลยนะครับตัวนี้250 ml นะครับ อันนี้เป็นของทางฟาร์มเราผลิตเองนะครับ ว้าววิงนะครับแชมพูฟอกขาวไก่แจ้ตัวนี้ใช้ดีมากในไก่แจ้โทนสีขาวนะครับขาวหางดำนะครับไก่ชนไก่ชีนะครับที่มีกลุ่มสีขาวนะครับไก่แจ้ซิลกี้นะครับเป็ดมินิมันลาด เป็ดคอดักสีขาวใช้อาบน้ำแล้วล้างออกได้นะครับวิธีการใช้อัตรา ผสมนะครับผสมได้ถึง1 ต่อ 1นะครับเจือจางได้นะครับฟอกให้เกิดฟองนะครับแล้วก็ ฟอกไว้สัก 3-5 นาทีแล้วก็ล้างออกให้สะอาดนะครับแล้วก็อาบอีก1รอบนะครับฟอกไว้ 3-5 นาทีนะครับแล้วก็ล้างให้สะอาดตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับขนขาวขึ้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือยาวิตามินแล้วก็สิ่งที่ จำเป็นนะครับในการเลี้ยงไก่แจ้นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะมีกลุ่มวิตามินนะครับกลุ่มยานะครับแล้วก็กลุ่มของอื่นๆก็จะเป็นพวกยาฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็แชมพูนะครับกำจัดไรต่างๆนะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจำเป็นต้องมีนะครับในการเลี้ยงไก่แจ้นะครับ จะเห็นได้ว่าของเราไม่มียาไก่ชนที่เป็นน้ำใสๆนะครับพวกกลุ่มยาไก่ชนน้ำใสๆนี้จะเป็นสเตียรอยด์นะครับ หลายๆยี่ห้อนะครับ อันตรายต่อไก่แจ้มากนะครับฉีดลงไปนะครับพวกนี้พวกสเตียรอยด์มันจะมีฤทธิ์ที่ว่า ออกฤทธิ์ระงับปวดทันทีทันใดไก่จะแสดงเหมือนว่าหายขาดนะครับในช่วงแรกแต่ว่าก็จะกลับมาเป็นอีกแล้วก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันนั้นถูกทำลายลงนะครับในพวกกลุ่มของสเตียรอยด์นะครับ ยาที่ไม่มีทะเบียนนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับการใช้ยาควรปรึกษาสัตวแพทย์หรือสัตวบาลนะครับหรือผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงไก่แจ้นะครับที่มีประสบการณ์และความรู้นะครับจะได้ความรู้ที่ชัดเจนและก็การใช้ยาที่ถูกต้องนะครับ ในกลุ่มของพวก ยาไก่ชนนะครับให้ระวังการใช้ด้วยนะครับในเรื่องของโดสยานะครับอันตรายมากนะครับบางคนหยดยาไป 1-2 หยดนะครับไก่ชักตายนะครับเพราะว่า ยาไก่ชนนะครับส่วนมากเป็นสารสเตียรอยด์ที่ออกฤทธิ์รวดเร็วนะครับ ไก่แจ้นะครับ ไม่ sensitive ไก่แจ้มันเป็นสัตว์ที่ sensitive นะครับต่อเรื่องของยานะครับให้ระวังด้วยนะครับการใช้จำเป็นต้องใช้ยาที่ มีความปลอดภัยต่อตัวสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ก็ มีมูลค่ามากนะครับ ฉะนั้นแล้วการดูแลนะครับ ต้องเลือกเอาระยะยาวนะครับ อย่าเลือกเอาระยะสั้น แล้วก็เลือกการป้องกันมากกว่าการรักษานะครับ แนะนำให้ทำวัคซีนนะครับ แล้วก็วิตามินต่างๆ บำรุงอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ไก่ของท่านสุขภาพแข็งแรงครับ
เอาละครับ คลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องยาและก็วิตามิน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับมือใหม่ผู้เพาะเลี้ยงไก่แจ้และก็ไก่สวยงามนะครับนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ